สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมปี 2566 นะครับผมมีข้อมูลน่าสนใจ แล้วก็มาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมอันนี้ก็มาจากในเรื่องของฐานเศรษฐกิจนะครับ ข่าวดีครับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ปรับเงื่อนไขใช้จ่ายในอำเภอตามรหัสไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับในเรื่องของเงื่อนไขตัวนี้น่าสนใจเลยเดียวนะครับ คณะอนุกรรมการครับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ปรับเงื่อนไขขยายขอบเขตรัศมีการใช้จ่าย จาก 4 กิโลเมตรนะครับเป็นภายในอำเภอตามที่อยู่ในภูมิลำเนานะครับเหตุมีรหัสไปรษณีย์ตรวจสอบได้นะครับรอนายกเศรษฐาเคาะ 24 ตุลาคมนี้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนของการปรับเงื่อนไขตัวนี้ในเรื่องของจาก 4 กิโลเมตรเป็นภายในเขตอำเภอตามที่อยู่ในภูมิลำเนานะครับผมก็มีการอ้างอิงรหัสไปรษณีย์นะครับตรวจสอบได้อันนี้น่าสนใจนะครับ คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับหรือว่าผ่านดิจิตอลวอลเล็ตกำลังพิจารณาเงื่อนไข การใช้จ่ายดิจิตอลวอลเล็ตว่าจะมีการใช้จ่ายภายในขอบเขตอำเภอในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยเนื่องจากสามารถตรวจสอบได้จากรหัสไปรษณีย์ทั้งประชาชนที่เป็นผู้จ่ายเงินซื้อสินค้า และก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือจะขยายขอบเขตจากรัศมี 4 กิโลเมตร โดยจะเป็นการใช้จ่ายภายในอำเภอหรือตำบลก็ได้ซึ่งสรุปชัดเจนอีกครั้งนะครับในวันที่ 19 ตุลาคมนะครับรวมถึงเงื่อนไขใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับในเรื่องของการชงนะขยายจาก 4 กิโลเมตรนะครับไปใช้ภายในอำเภออันนี้น่าสนใจนะครับผมนะในเรื่องของข้อมูลนะครับเดี๋ยวดูวันนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของการประชุมนะครับ รัฐบาลครับรับฟังทุกเสียงทักท้วงนะครับที่รับฟังหลักเลยก็คือหากเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วในกลุ่มคนรวยที่สุดเขาจะร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่ทดแทนกระบวนการใช้เงินปกติในวงเงินที่เขาเคยมีเท่านั้น เราจึงต้องมาพิจารณาว่าใครที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นครับแล้วก็จะพิจารณาจากอะไรว่าใครรวยใครจนนะจะดูว่าจากรายได้ที่แจ้งกรมสรรพากร หรือจากยอดเงินในบัญชีหรือจำนวนที่ดินซึ่งกลไกเหล่านี้นะครับต้องมีตัวชี้วัดสามารถตอบได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับนายจุลพันธ์กล่าวนะครับรายงานข่าวจากกระทรวงคลังเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าในการประชุมคณะอนุการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวันที่ 19 นี้คือวันนี้นะครับเมื่อประชุมวันนี้นะครับก็จะนำข้อสรุปนะดังกล่าวเนี่ยนะครับไปรายงานในคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเป็นประธานในวันที่ 24 ตุลาคมนะครับสำหรับการประชุมดังกล่าวจะมีความชัดเจนครับในเรื่องของเงินงบประมาณที่จะนำมาใช้ในโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท แล้วก็เงื่อนไขนะครับขอบเขตของโครงการ การลงทะเบียนนะครับและระบบการจ่ายเนื่องจากได้สั่งการให้สถาบันการเงินของรัฐที่รับผิดชอบทำระบบดังกล่าวมาส่งการบ้านแล้วก็รายงานที่ประชุมในวันนี้นะครับส่วนเงื่อนไขนะครับการใช้จ่ายเงินดิจิตอล 10,000 บาทในรัศมี 4 กิโลเมตรนั้นคาดว่าจะมีการทบทวนในเรื่องดังกล่าวด้วยเนื่องจากมีประชาชนนะอยู่ในต่างจังหวัดอาจจะไม่ครอบคลุมการใช้จ่ายซึ่งจะมีการพิจารณาขยายทางการใช้จ่ายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนจะยึดขอบเขตรายอำเภอซึ่งมีรหัสไปรษณีย์ชัดเจนนะครับให้สามารถใช้จ่ายได้ตามอำเภอนั้นๆหรือไม่ต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่เห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่นำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับข้อมูลเนาะที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของการติดตามโครงการการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมก็เป็นภาพในวันนี้รอดูในเรื่องของการนะครับประชุมคณะอนุกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบทสรุปเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็เล่าสู่กันฟังให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับแต่แน่นอนว่าสิ่งที่รับทราบก็คือว่าเราจะต้องมีการยืนยัน KYC ก่อนนะครับผมนะเพื่อจะยืนยันตัวตนรับเงินนะฮะอันนี้เป็นภาพเดียวกันที่หลายท่านต้องเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของข้อมูลตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะมีการประชุมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้านะครับสิ่งที่น่าสนใจครับโครงการนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการศึกษากลุ่มเป้าหมายนะครับที่ได้รับเงินดิจิตอลแล้วก็การขยายพื้นที่ในการใช้จ่ายนะครับตามที่แบ่งปันไปตลอดจนการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มนะครับรองรับธุรกรรมเงินดิจิตอลภาครัฐซึ่งที่เราเรียกว่าซูเปอร์แอปเนี่ยนะครับซึ่งมีสมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะครับโดยมีนายวิทัยรัตนกรครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเป็นประธานดำเนินการเรื่องดังกล่าวนี้นะครับรวมทั้งที่ประชุมนะครับอาจจะมีความจำเป็นต้องหารือเรื่องนะครับการแก้กฎหมายเพื่อรองรับนโยบายดังกล่าวนะครับรวมทั้งข้อกำหนดทางเทคนิคของผู้พัฒนาซูเปอร์แอปนะครับที่อาจต้องใช้เวลาพัฒนาและก็ทดสอบระบบเพื่อสร้างความมั่นใจครับว่าซูเปอร์แอปนี้จะสามารถรองรับนะครับปริมาณธุรกรรมจำนวนมากบนความเสถียรแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่างไรก็ตามครับในโครงการการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาททางรัฐบาลตั้งเป้าหมายดำเนินการให้ทันภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจนนะครับว่ามีข้อสรุปอย่างไรนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะครับสำหรับในเรื่องของการประชุมวันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของการพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับรวมถึงการพัฒนาระบบอาจต้องใช้เวลาทดสอบโดยเฉพาะเสถียรภาพและความปลอดภัยที่อาจใช้ระยะเวลาไม่น้อยกว่า 10 เดือนซึ่งถือเป็นระยะเวลาการทดสอบระบบที่น้อยที่สุดแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับสำหรับในเรื่องของการพัฒนาแอปนะครับซูเปอร์แอปนั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภาพเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ 2 เรื่องใหญ่ๆนะที่เราติดตามก็คือการขยายสำหรับในเรื่องของพื้นที่ 4 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็รูปแบบคร่าวๆของนะครับผมนะแอปที่เรียกว่าซูเปอร์แอปนั่นเองเดี๋ยวเรามาติดตามกันแน่นอนวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมติดตามความคืบหน้านะครับสำหรับในเรื่องของทีมคณะอนุกรรมการโครงการแจกเงินนะครับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเองนะครับผมเอาละนะครับภาพประมาณนี้นะขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ